ช้างที่อยู่ร่วมกันนะครับจะมีปฏิกิริยา ประมาณนี้แหละครับผมถ้า ไม่เห็นกันนะครับ ดูครับดูครับ พังบุญเพ็งนะครับผม เกลี้ยวกราดใหญ่เลยนะครับ ตบสังกะสีด้วยนะครับผม กรณีอย่างนี้นะครับเราไปห้ามไม่ได้นะครับถ้าไม่ใช่เจ้าของนะครับผม อาจเป็นอันตรายได้นะครับ เพราะว่า เขาจะ ไม่ฟังอะไรนะครับ เวลาที่เขาหวงกันแรงๆนะครับผม เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับ ยิ่งเกลี้ยวกราดใหญ่กว่าเดิมนะครับตอนนี้ มาดูคุณแม่บุญเพ็งนะครับตอนนี้ มีอาการ เกรี้ยวกราดนะครับ เกรี้ยวกราดมากเลยครับวันนี้นะครับผม ร้องหานะครับ คำราม หาช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับ ที่ร่ามไว้ตรงนี้นะครับผม พังน้ำผึ้งนะครับ พอดีคุณปู่ เขาพาพังน้ำผึ้งนะครับผม ไปตรวจสุขภาพช้างที่ โรงพยาบาล องค์การสวนสัตว์นะครับผม พังบุญเพ็งเลยมีปฏิกิริยาอย่างที่เห็นแล้วครับผม เกรี้ยวกราดนะครับเพราะว่า เคยอยู่ใกล้กันนะครับผม ทั้งพังบุญเพ็งและพังใจบุญนะครับผม อันนี้เราก็ถ่ายให้ FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมนะครับว่า ปฏิกิริยาของช้าง ที่มีอาการ หวงกันนะครับ ช้างที่อยู่ร่วมกันนะครับจะมีปฏิกิริยา ประมาณนี้แหละครับผมถ้า ไม่เห็นกันนะครับ ดูครับดูครับ พังบุญเพ็งนะครับผม เกลี้ยวกราดใหญ่เลยนะครับ ตบสังกะสีด้วยนะครับผม กรณีอย่างนี้นะครับเราไปห้ามไม่ได้นะครับถ้าไม่ใช่เจ้าของนะครับผม อาจเป็นอันตรายได้นะครับ เพราะว่า เขาจะ ไม่ฟังอะไรนะครับ เวลาที่เขาหวงกันแรงๆนะครับผม อันนี้ก็ ให้ทุกท่านผู้ชม รับฟังเป็นความรู้นะครับไม่ได้สื่อเจตนา เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับ เชื่อว่าหลายท่านคงจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับช้างมีปฏิกิริยาอย่างนี้นะครับผม เป็นอาการที่หวงกันนะครับหวงช้างที่อยู่ด้วยกันนะครับ พอดีวันนี้ทางโครงการโคจนาจักรนะครับผม เขามีกิจกรรมตรวจสุขภาพช้างนะครับต้องนำช้างไป ร่วมตรวจสุขภาพช้างประจำปีนะครับที่โรงพยาบาลช้างนะครับผม ในโครงการโคจนาจักรจังหวัดสุรินทร์เรานะครับผม ก็ได้ยินเสียงโครมครามโครมครางครับผม ก็เลยออกมาดูนะครับ ก็ต้องรอจนกว่า คุณปู่จะมานะครับควานช้างมานะครับผม เราไม่กล้าไปสั่งเขานะครับเราไม่เคยได้สัมผัสได้จับเขานะครับผม ดูเหมือนว่าเขาจะ ใจเย็นขึ้นนะครับตอนนี้ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับ ยิ่งเกรี้ยวกราดใหญ่กว่าเดิมนะครับตอนนี้ เราก็ ซุ่มดูเรื่อยๆนะครับผม ร้องหาพังน้ำผึ้งนะครับ ร้องหาพังน้ำผึ้ง ซึ่งไป ตรวจสุขภาพอยู่นะครับยังไม่มานะครับตอนนี้ นี่ครับพังน้ำผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับ เอาแล้วครับ เราพูดดังไม่ได้นะครับผม เพราะว่า ก็อันตรายนะครับ เราไม่ใช่เจ้าของที่ดูแลประจำนะครับผม ก็ให้ชมปฏิกิริยาของช้างนะครับแม่พังบุญเพ็งนะครับ ซึ่งหวง เพื่อนนะครับหวง ช้างด้วยกันนะครับผม พังน้ำผึ้ง ไปตรวจสุขภาพยังไม่มานะครับ ดูอาการไปเรื่อยนะครับผม โอ้คุณปู่มาแล้วครับ คุณปู่มาแล้ว สงสัย จะได้ยินเสียงคุณปู่นะครับก็ เริ่มที่จะ ไม่เกลี้ยกล่อมเท่าไหร่แล้วนะครับผม อานุเจียงแกลุง โอ้ก็ได้หันนอนไอเนาะ คุณปู่มาแล้วเงียบเลยครับ เงียบเลยครับผม กล้าขึ้นตะโนเนาะ คุณปู่มาเงียบเลยครับผม คิดถึงแม่พัง น้ำผึ้ง อยู่ใกล้กันเนาะ ช้างพังเชือกนี้นี่สุดยอดนะครับผม ขนาดผมนานๆไปขี่ครั้งหนึ่งยัง <laughs> จะสะบัดผมเลยนะครับ นี่แหละครับควานช้างที่อยู่ด้วยกันประจำมาก็จะ เงียบเลยนะครับผม เราก็ไม่ กล้าไปสั่งเขานะครับเราไม่เคยได้สัมผัส ก็ให้รับชมรับฟังนะครับเป็นความรู้นะครับช้างที่มีปฏิกิริยาที่ หวงเพื่อนนะครับ หวงช้างเพื่อนด้วยกันนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับผม เพราะว่า ช้างที่อยู่ด้วยกันก็จะผูกพันกันนะครับ เวลาหายเชือกหนึ่งก็ร้องหา ลั่นลงเลยครับวันนี้
ส้มนายก็ไปจากก็ไล่ไหม
อาจารย์สมเจ คุณแม่บุญเพ็งนะครับผม ครับ ได้ยินคุณปูมา <laughs> เงียบกริบเลยครับผม คุณปูเอาหญ้ามาโยนให้นะครับ
กำลังกูเปียก
หายเกลี้ยกล่อมแล้วครับ เจ้าของมาแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ชมปฏิกิริยาของ ช้างพังบุญเพ็งนะครับผม ช้างหวงเพื่อนนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผม เกลี้ยกล่อมใหญ่เลยนะครับพอเจอเจ้าของก็ หายแล้วนะครับผม ไม่กล้าเลยนะครับ ในวันนี้ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม ช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับในวันนี้ พังใจบุญนะครับผม ครับ ลูกสาวของ พังบุญเพ็งนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ